ศึกสายเลือดจากจังหวัดสุรินทร์ที่ช้างใหญ่ เที่ยวนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอคนเก่งของเราครับเป็นผู้ออกเรือครับเที่ยวนี้
เริ่มขยับขยับเข้าจุดปล่อยแล้วครับตอนนี้เรือทั้งสองลำ เอาแล้วมาหัวมาแล้วครับปล่อยแล้วโอ้โหจำมาเจ๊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 
พบกับเรือหงส์ฟ้าครับร่องน้ำสีน้ำเงินโอ้โหเหลือบ้านที่มาแล้วในสนามบ้านที่เขาจะเพื่อนไม่มีครับจะมีขาคุณแต่ครับจะทำว่าขันใจดีจะมีเสียงตอนนี้นะคนตรงนี้เราไม่โหขวางมีกิ๊กตะโกนอยู่ตรงนี้ตอนนี้จะใส่มาใส่แล้วครับฐานผู้ชม เอาเที่ยวแรกรอบแรกรอบผมลงสนามนี่มีคุณภาพของเราใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวโอ้ยสูสีดูดีใส่กันมาจนที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายหัวเริ่มสั่นท้ายเริ่มสั่นเสียงพลังสนั่นหวั่นไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างนี้นครเทวีนครเทวีลงน้ำแดงเจอใครไม่เจอฉันไปเจอกับเพื่อนบ้านเดียวกันจะได้ก็หงกันฟ้าเริ่มจะผวาแล้วเริ่มจะผวาแล้วเริ่มใส่กันมาทีนี้ว่าไม่มีใครยอมใครกดแรงแสงหนีออกมาแล้
เอาแต่แต่ไปไหนแต่แต่ไปไหนบอกนะขอเทวีลูกน้ำแดงกับหงฟ้าโลกนั่นมันผูกยี่สูสีเบียดที่นี้ครับโอ้โหบอกดูให้ดีครับบอกคุณก็กบกบสนามหมาเลยว่ายังไงนะขอจะมีลูกแดงกับไม่ยอมหงกันฟ้าก็ไม่ยอมกบหน้ากุมตาเปิดปากมือซับกันมาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำต่างเดินตามเบียดต่างคนต่างนี้ไม่มีใครยอมแพ้ประกาศในช่วงหัวปลาในสนามแห่งนี้ขยับออกซ้ายแล้วขยับออกหัวนครเทวีมาแล้ว
ว ท่านผู้ชมประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรจะเข้าสู่เส้นชัยตรงนี้นครเทวีลงน้ำโอ้โหเรือพจะติดโอ้ยตรงนี้หนีเท่าไหร่ใส่กันมาไม่เต็มที่ตรงนี้หัวต่อหัวตาต่อตาต่อต่อต่อนครเทวีกับนครเทวีตอนไหนตอนไหนแล้วพอได้ใส่กันมาครับผู้ชมที่เราจะขอเทวีตรงนี้จะโดนหัวจะขอเทวีจะได้ยังไงท่านผู้ชมเตือนผมจะโดนทางอาจารย์ตูนอาจารย์ตูนก็เริ่มเริ่มเฮียแล้วผมก็เริ่มทิ้งตัวนี้ออกมาผมก็ฟ้าเริ่มดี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 มาดีมาแล้วทีนี้มาสุดท้ายก็เรือ เข้าเส้นชัย
ครับก็ฟังการประกาศจากคณะกรรมการตัดสินแรก นะครับ แล้วก็มีคณะกรรมการตัดสิน
ครับ กรรมการชักจูงแพ้ชนะให้หน่อยนะครับ บังหันเมียเพราะเป็นเมียย้อนผ้า
จะ กรรมการกำลังชักธงขึ้นมาไม่ทราบว่าแดงหรือเหลืองโอ้น้ำเงินนะครับเหลืองไม่มีมีแต่ยกสมชายนายกสมชายสีเหลือง ไปพรรคเพื่อไทยไม่ได้นะครับใน <laughs> โอ้
และเป็นการประกาศผลการแข่งขันเมื่อเรือเที่ยวแรก ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงครับนครเทวีพบกับเรือหงเหินฟ้า ล่องน้ำสีน้ำเงินครับ เส้นชัยครับเพื่อกระตัดสินให้ เรือที่อยู่ล่องน้ำ สีน้ำเงินครับก็เป็นเรือหงเหินฟ้า เป็นฝ่ายชนะในเที่ยว
ครับขอเสียงปรบมือให้กับหงเหินฟ้า ลูกน้ำสีน้ำเงินด้วยครับ ครับสุดเป็นเที่ยวแรกเดี๋ยวมีการ เดี๋ยว
เทพศักดิ์สิทธิ์กับเจ้าแม่ธรรมเนียม โอ
มาเลยจ้า
เอาออกมาแล้วก็พี่น้องออกมาไม่หลีไม่หลอไม่หอยจากช้าจะไปจะมาจะช้ายุ่งใหญ่ก็มีเท่าไรใส่เต็มที่บนบีกีกันมาเป็นจ้าระบาดเลยทีเดียวมาดูที่ว่าเหลือดีตรงน้ำแดงในน้ำก็เทพศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นจุดจากสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่วันนี้จะไปเจอของดีจากเมืองร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำในนามของเจ้าแม่ทำเนียมทำเนียมแปดเก้าพี่น้องจากบ้านไผ่บึงนครเอาละไว้เป็นเรือถูกคุกคนดูถูกใจแล้วตอนนี้ใส่กันมาที่นี่ที่มาไม่มีขบวนหลาฝาซอกน้ำแตกกระสอบออกตามลำคอไม่หลีไม่หลอไม่ขอเป็นผู้แพ้ที่ไม่แน่ไปยังเป็นตัวสำรองแต่วันนี้เทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์ก็จะมาทำเนียมใครจะไปใครจะอยู่เริ่มใส่กันมาที่นี่ที่ว่าไม่มีใครยอมใครแล้วจ้า
ไม่ยอมไม่ยอมแล้วจะไปไหนไม่ยอมแล้วจะไปไหนเทพทางนี้ก็ไม่ยอมเจ้าแม่ทำเนียมก็ไม่ยอมต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไปว่ายังไงเจ้าแม่ทำเนียมเจ้าแม่ทำเนียมเบียดจี้หนีมาเทพสักดิ์คูขี้ชูสีใส่กันมาแบบไม่เคยยอมกันขอประกาศก็ขอให้บริษัทอามานี้ขยับออกคิดขยับออกซ้ายขยับออกขวาเจ้าแม่ทำเนียมมาเจ้าแม่ทำเนียมมาเทพสักดิ์เบียดจี้ ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่โอ้โหตอนนี้หัวกลางท้ายแต่มือแบบไม่มีใครยอมกันต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพัดต่างคนต่างเพียต่างคนต่างนี้ละท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรจะเข้าสู่เส้นชัยแล้วจับตาด้วยที่เทพศักดิ์สิทธิ์มีธรรมชาติโอ้โหตอนนี้จะโอ้โหหัวทำเนียมโอ้โหใส่จนหัวหักไม่ได้ไม่ได้กอดเขาอยู่โอ้ยที่หัวตัวหัวตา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 คนตาเนียมต่างคนจะพันมันทำเนียมจะมาทำเนียมมาเทพศักดิ์สิทธิ์ได้ทำเนียมได้ทำเนียมได้ตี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 สุดท้ายก็
เรือ เข้าเส้นชัย
พยัคฆ์ร้ายจากสุรินทร์กับ เจ้าแม่จากเมืองร้อยเอ็ดอัดกันมาตั้งแต่แรกเริ่ม ผ่าเส้นแดงผ่าแปดตัดสินของคณะกรรมการฝ่ายชนะนะครับ
ขออนุญาตครับข้าราชการฝ่ายเทคนิคครับชูโทมีไหมครับเจ้าหน้าที่ของเราครับ
ต้อง
เพื่อจะได้ประชาสัมพันธ์ให้
เราต้อง มอบการชักธงชนะ นะครับ ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผล เที่ยวที่สองระหว่างเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำแดงพบกับเจ้าแม่ทะเบียนแปดเก้าร่องน้ำสีน้ำเงินครับ ผลการแข่งขันนั้นคณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเป็นเรือเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
เอาละครับ
พี่น้องท่านผู้ชมครับเรือเที่ยวที่สามเที่ยวต่อไปครับเป็นการพบกันระหว่างเรือหงฟ้ามหาราชอยู่ในร่องน้ำสีแดง พบกับเรือทินานาวาครับของพี่น้องจากอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ เที่ยวนี้มาดูสิว่าพี่น้องจากจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องจากบ้านดงแดงตำบลด่านนะครับ ได้แชมป์ จากสนามบ้านผักกัดย่าเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมาครับวันนั้นชิงกับ พรปู่หอคำนะครับวันนี้ประเดิมเที่ยวแรก กับเรือดังเรือดีพี่น้องจากกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ที่นามของ นายดาบประสงคราม ไอ้หนุ่มหน้ามนคนสพจากกำมะลาไสยครับ วันนี้หงฟ้ามหาราชกับธิดานาวามาดูสิว่าเที่ยวนี้ใครจะได้รับการชูธง
ครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องฝีพายทุกท่านทุกคนนะครับสู้ต่อไปบึดจำบึดจำบึดจำบึด <laughs> อ่าใส่เข้าไปนะครับ พี่น้องจากกำมะลาไสย ธิดานาวาบ้านปากน้ำตำบลหลักเมืองเออตำบลกำมะลาไสย
ของหงฟ้า มหาราชและก็นครทีวีที่แข่งจบลงไปแล้ว นะครับ กับเที่ยวกับราชกับที แชมป์ที่สนาม ผักกาดหญ้าเจอกับรองแชมป์ที่สนามบ้านท่าสามัคคีกำมะลาไสยกาฬสินธุ์ครับตอนนี้ เที่ยวต่อไปครับเตรียมตัวไว้รอเลยครับเจ้าแม่คำไหลกับเท เดรมิตครับเตรียมตัวไว้รอเลย
ฝากพี่น้องมีสูจิบัตรการแข่งขันอยู่ในมือนะครับ รอบแรกเราเอาแข่งให้เสร็จนะครับถึงจะพักเที่ยงนะครับให้ท่านนำลูกเรือลงเรือไปรอที่จุดปล่อยเลยนะครับพร้อมปล่อย
พอดีทีมงานมา ให้ไปกินข้าว เพราะว่าตัว เออไม่ใช่ตำรวจควบคุมตัว
ดีนะบังคับไปกินข้าวอย่างอื่นนี่
ครับก็ขอให้พวกเราสนุกสนาน กับการชมเรือกันทั้งวันนะครับ
ครับผม โอเคครับขอบคุณครับนี่คือครับเอาละครับมาดูเที่ยวนี้ หงฟ้ามหาราชกับธิดานาวาครับช่างยินทรีเจอกับช่างยินทรี
โอ้โห
ช่างไหนจะดีช่างไหนจะอยู่ช่างไหนจะคว้า
ว้าว
คงที่ ถูกชักขึ้นสู่ยอดเสาว่าเป็นฝ่ายชนะหงฟ้ามหาราชแชมป์ไม่มาบรรบาทจากสนามบ้านผักกาดหญ้าตำบลนาเริงอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดมาเจอรองแชมป์จากกำมะลาไสยเอาละครับมาดูสิว่าเซียนจะอยู่รูหรือว่าหมูจะอยู่ตึก เมื่อผู้ใหญ่อำนวยสังบัวดงเจอกับ ท่าน ดาบตำรวจประสิทธิ์ชัย ก็พูดง่ายๆเรือตำรวจเจอกับเรือตำรวจแล้วครับเที่ยวนี้ระหว่างดาบเหลี่ยมกับดาบหำดาบไหนจะไปดาบไหนจะอยู่
ผมก็จะไปทางดาบหำล่ะครับ
ส่วนดาบตาเป็นผู้บรรยาย
ขอบคุณพี่เสิร์ชครับโอ้โหดูแลน้องนุ่งมาวันนี้สนุกครับ เพิ่งเห็นนี่แหละครับตัวจริงเสียงจริงของทุ่งกุลา เอาละครับตอนนี้เรือกำลังโรยตัวเข้าสู่จุดปล่อยครับโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นแล้วก็ก้มแล้วก้มอีกว่าแล้วช่วงเรือไม่มาทีมงานโคศกขออนุญาตย้ายที่ไปฝั่งทางทิศตะวันตกซะก่อนว่าแล้วก็ย้ายเลยครับ
ย้ายไปทะละ
บรรยายท่านผู้ชมเพราะว่ามันบดบังทัศนวิสัยดู ไม่ได้เพราะมันบัง นักภาพต้องใช้ สายตามองไปที่ลำเรือทั้ง ที่ปล่อยมาจะได้ ชัดเจนครับ
โอ้ เดี๋ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ราช ต้องเจอกับธิดานาวาพยัคฆ์ร้ายจากกำมลาไสย คู่นี้ลุ่มน้ำมูลเจอกับลุ่มน้ำเปล่า เอาละครับน้ำเปล่านะน้ำท่วมแต่น้ำมูลบอกว่ากำลังลดลดยังไงก็แล้วแต่เพราะว่าข้าวในนานั้นป่วยหมดแล้วสิบเส้นสิบเส้นอยู่บ้าน มหาราช แชมป์จากสนามมันผักกระเจ้าวันนี้ต้องมาเจอกับอธิดานาวารองแชมป์จากกำมลาไสย จะไม่เกินห้าร้อยห้าสิบเมตรเลยครับอาจารย์ครับเที่ยวนี้
ยอมถอยครับสู้แบบยิ้มตาครับถวายแหวนกันเลยเที่ยวนี้เที่ยวที่สามครับหงฟ้ามหาราชรับผิดชอบหลูน้ำแดงไอ้หนุ่มหน้ามนคนศรีสะเกษมาพบกับธิดานาวาเดินทางมาจากกำมะลาไสยทีมงานลูกทุ่งพันข้าวเหนียวครับบ้านเดียวกัน วันนี้กาฬสินธุ์เจอศรีสะเกษ ในเที่ยวแรกจะเป็นยังไงมาดูกันครับท่านผู้ชม
เรือ